ค่ะไปต่อกันที่จังหวัดเชียงใหม่กันเลยนะคะวันนี้ค่ะการประปาส่วนภูมิภาคนะคะได้จัดโครงการน้ำเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะซึ่งก็มีการมอบแท่นน้ำดื่มนะคะจำนวน สิบ จุดแล้วก็ติดตั้งให้ประชาชนนะคะได้ดื่มกินกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะด้านนายหลักชัยพัฒนาเจริญรองผู้ว่าราชการขออภัยค่ะรองผู้ว่าการประปาส่วนภูมิภาคนะคะได้ส่งมอบแท่นน้ำประปาดื่มได้เฉลิมพระเกียรติเพื่อเฉลิมพระเกียรติและก็แสดงความจงรักภักดีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบแปด พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และถือว่าเป็นการส่งเสริมความสะดวกของประชาชนค่ะในการบริโภคน้ำสะอาดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วยอีกทั้งนะคะก็ยังเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวในการดื่มน้ำในสถานที่สาธารณะต่างๆซึ่งมีนายเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นผู้รับมอบค่ะ
ค่ะโดยในครั้งนี้ก็ได้มีการติดตั้งแท่นน้ำประปาดื่มได้เฉลิมพระเกียรตินะคะในอำเภอเมืองเชียงใหม่จำนวน เก้า จุดด้วยกันค่ะได้แก่เขตเทศบาลนครเชียงใหม่ เจ็ด จุดนะคะเขตเทศบาลเมืองแม่เหียะ หนึ่ง จุดเทศบาลตำบลสุเทพ หนึ่ง จุดแล้วก็มีการติดตั้งในอำเภอหางดงอีก หนึ่ง จุดค่ะได้แก่ในเขตเทศบาลตำบลหนองควายรวมทั้งหมด สิบ จุดด้วยกันนะคะทางนี้การประปาส่วนภูมิภาคก็ยังได้มีมาตรการในการบำรุงรักษาแท่นน้ำดื่มแล้วก็ทำความสะอาดจุดบริการน้ำดื่มสาธารณะอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้พี่น้องประชาชนมีน้ำดื่มที่สะอาดไว้กินกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะเรื่องของน้ำท่าต้องบอกว่าเป็นเรื่องสำคัญค่ะเพราะว่าบางทีเราไปในพื้นที่สาธารณะ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
อยากจะดื่มน้ำ
ค่ะไม่มีเลย
แต่ไม่มีนะคะหลังจากนี้ในพื้นที่ในเขตอำเภอเมืองเชียงใหม่ก็จะมีนี่แหละค่ะแท่นน้ำดื่มมีให้ดื่มตลอด
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันด้วยนะคะ
โอ้โฮค่ะ